มหาชนคนไทยบ้านบ้านพอเสร็จจากงานก็สังสรรค์เฮฮา
สวัสดีครับพบกับผมนะครับกาดน้อยนอนนานนะครับกับช่องวันบ้านๆนะครับ
หาของกินของใช้ตามป่า
วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาที่บ้านพานแดงนะครับ อ้าวพานแดงพานแดง พานแดง โอ้พานแดงอยู่ในบ้านนะครับเดี๋ยวมาหาพี่เล็กบัวใหญ่กันนะครับ นี่ พี่เล็กบัวใหญ่ก็จับกบนะครับวันนี้จับกบ เอามาทำเมนูอะไรเดี๋ยวไปถาม พี่เล็กบัวใหญ่เลยแล้วกันนะครับ มาตามมาครับบักหำน้อยนะครับมือกล้องนะครับ โอ้ ได้เยอะไหมครับ
สี่ห้าตัวครับสี่ตัว
กี่ตัวนะครับ
สี่ตัวครับ
สี่ตัวโอ้ ดูครับ ตัวบักเอฟเลยครับ สวัสดีกล้องนะครับพี่เล็กบัวใหญ่
สวัสดีครับ
นี่ครับ นายพรานเรานะครับพี่เล็กบัวใหญ่นะครับไปวันนี้ก็เอากบนะครับในบ่อนี้นะครับ บ่อหลังบ้านนะครับของพานแดงนะครับ ไป เลโก้ทำอะไรกินครับ
นี่เราจะต้มยำนะครับต้มยำแบบพื้นเมืองครับ
ต้มยำแบบพื้นเมืองนะครับมา โอ้ยดูเด็กน้อยครับ มาตามมาเลย ไปเดี๋ยว เราไปดู ขั้นตอนวิธีการทำเลยนะครับไป let's go อ้าวมาแล้วครับผมขอพูดภาษาถิ่นผมเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีจะไคร้นะครับจะไคร้ หอมแดงนะครับหอมแดงผักไผ่ ชูรสนะครับเกลือ พริกลาบ หอมแดง ข่านะครับขาดไม่ได้นะครับมะแขวนนะครับ เผาอย่างครับ
ให้หนังมันเกรียมนะครับมันจะได้หอมๆนะครับมันบะขาวนะครับ
อ๋อมันต้องเผาก่อนนะครับเนาะ
ต้องเผานะ ครับ
ครับ เปิดหมวกได้ครับ
มาได้ครับ นี่บดรอครับ
เปิดหมวกได้วะเดี๋ยวบรอวะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปพอวิธีการ ต้มเลยครับการต้มการยำครับยำของมันนะครับว่าจะล้ำเดี๋ยวผมจะกินให้พอนะครับกินให้ทุกคนพอ ไข่ยาเข้านะครับไข่ยาเข้าเมื่อคืนก็จะขอร้องจะไปเปิดนะครับ <laughs> เปิดแล้วมันอยากก็จะไปเปิดเนอะ แล้วก็จะไปลืมนะครับเนี่ยนะครับ ขอให้มีคนติดตามหน่อยนะครับผมจะเอามา ปรับปรุงดูแลแปลงบ้านนะ <laughs> ถ้ามีคนติดตามนักก็จะได้แปลงไว้หน่อยนะ ตอนนี้ก็ เอาเครื่องในมันออกนะครับ เอาเป็นไส้เป็นปุ่มออกครับ ตับเอาไว้เนอะ จะไปเอาขวางนะ ดู <laughs> อันนี้ก็หั่นจะไคร้นะครับ
ตำน้ำพริกครับ
จะตำน้ำพริก จะตำน้ำพริกเราเดี๋ยวจะเอานี่ไปคั่วนะครับ
ทำเครื่องมัน
ตำเครื่องก่อน
ชั่น
เอ้าตอนนี้นะครับก็ได้แล้วครับนี่ครับ เครื่องนะครับ เครื่องตีโคกตะกี้นะครับต่ำตะกี้เนาะเอาจะมาคั่วกับน้ำมันนะครับส้มก่อน เป็นอย่างต้องคั่วนะครับคั่วให้มันหอมนะครับ นะครับคั่วมันหอม คั่วไป ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะมืดนะครับ เริ่มจะมืดแล้วนะครับ นะครับ เป็นไงครับพี่เล็กครับ
จางเกลือครับ
จางเกลือเนาะโอเค โหใส่นักลำกา เอาน้องออกได้นะเกมนะ
แค่พอดีครับ
อ้าวเดี๋ยวไปรอตอนเสิร์ฟเลยก็แล้วกันครับ อ้าวโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมขอ หยอกก่อนเนาะ ขอกำเข้าหมอกก่อนเนาะ คงเข้าลงควายนอนเหรอเนาะ
ต้องอยู่ไรเท่อะ
นะครับ
เนี่ยไปเสียว
หยอกนะครับ เหมาะนะ ฮ้อน ครับ อ่ะเล็กขอกินเลย อยากจะบอกเลยครับว่า อร่อยสุดๆเหมาะขนาดครับ มาตากล้องโอ้โหทำนะ มาเด็ก
อันเดี๋ยวก่อนเลยเขา อุ้มได้เลย
มาเข้ากล้องพี่เดี๋ยว
เราทำอุ้มได้เลย
มาอันแดงเข้ากล้องด้วยกันนะ
ข้าวเหนียวกินได้
โอ้กำเข้าโต๊ะครับ กำเข้าโต๊ะเนอะ หมออ่ะ
อัดคลิป
หมออ่ะครับ มาทำหน่อยมา เอา
เข้าแล้ว
แล้วเข้าอ่ะ
เข้าไหมนะ อันนี้อเล็กสุ่มเงียบเอาวันนี้นะเอาจอน
เล็กโบใหญ่บ่อยากออกกล้องนะครับ อายว่ะ
ใช่ไหม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
โอ้เยอะ
นี่มันแน่นขนาดเนาะ
นั่นเนาะ
ก็ต้องเข้าแล้วเยอะ
บอกกบบ้านพานแดงครับ บะหมี่ขายครับมีให้กินครับ
อย่างเดียว
ปกตินี่ถ้าเป็นกบเลี้ยงในจีนมันจะแม่นะเนี่ยแต่มันเลี้ยงแบบธรรมชาติครับ
กันซ่าใส่ กันซ่าใส่
เลี้ยงปล่อย
ต้นผนังใส่หรอก
ลูกขาวอุ้ยนะครับ ทำห้อนนะครับ
เราลืมยัง เราลืมเอา กันชลีมาใส่ตัว มันจัดปึ้งเลยเนาะ มันจะล้ำน้ำมันจะหวานเนาะ
กระซ่า
มันใส่ได้หรอ
นี่เนาะต้นนี่เนาะ ลืมอ่ะ สองต้นเลยอ่ะ
หมอครับพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวด้วยกันครับ ยำแรงครับกินข้าวด้วยกัน
สดน้ำแกงฮ้อน
ไว้ตั้งกล้องแล้ว
มันก็ จะมืดๆหน่อยครับเพราะว่า พอดีได้กบก็5 โมงแล้วครับ ตำเครื่องครัวอย่างครับโอ้โห ก็ได้กินเกือบทุ่มแล้วครับ
นี่ติงไงครับ
เนาะครับเต็มที่ครับหันแดงหน่อย เอาแต่
ต้องกินไปได้หรอ
เล็กโบใหญ่ กินข้าวอ่ะ
เข้าที่เลย
กินข้าวอ่ะ
กินข้าวแรงครับ
กินยัง กินยอด
ประมาณนั้น
มันไข่ห่อนมันเนาะ
อืม อืม
ข้างบนมันไฟมันอยู่บนหัวอ่ะมัน หน้าแบบแค่อันนี้
อ๋อเฮ้ย
อืม
อายุแค่เขาหาอะไรเนี่ย
ตอนนี้ผมค่อยหันหน้าครับ ไฟเอื้ออำนวยเนาะ เป็นอย่างครับเขาบอกสไตล์บ้านๆเนาะครับเนาะมาว่ากันครับเดี๋ยวคลิปหน้าเขาก็ว่ากันไหมนะครับ เนี่ยมันเจ้ากว่านี้หน่อย
ครบ ครบใส่คาอ่อน เหมาะ
มอง
คือ
ข้าวหลังบ้านเลย
กินข้าววันกะติกเนาะ
ลองคบใส่หมวกแฟนหนึ่งเดาลิ้นหน่อย
ครับมาทำหน่อย
เนาะ
หมอครับ
บะแควน ใส่บะแควนตัวซ้ำ
มัน ก็จะเด้าลิ้นหน่อยๆตุ๊บๆตุ๊บๆตุ๊บๆนะครับ
ต้องมันลงไปอยู่ตรงที่ไป
พอตับเนาะ
โต้ไป ไปลงไปอยู่ตรงที่ไป
นะครับ พอตับเอาครับมันจะตัวน้อยๆนะครับ
ตับหมกที่หมูเนี่ย
มาว่ากันเนาะ นอกกันเนอะ
ขาอุ้ย นี่เป็นขาหน้ามันครับกินเน้นๆ
ห่อน เฮ้ยหมอเฮ้ย
กินแท้ครับต้องหรอจะได้อยู่
หมอตรงไหนพี่น้อง มาใครกินข้าวผมล้ำกับมาพอผมเฮ้ย โอ้ กำข้าวซักคุกครับเขาว่า
นี่มันนักดี
ขอบคุณสถานที่นะครับบ้านพันแดงนะครับ
บ้านพันแดงเนาะ อันนี้มันจะเป็นกบธรรมดานะครับเนาะ เป็นกบเชียงแสนครับ อันนี้มันเป็นพันธุ์ที่หายากครับ
พันอย่าง
พันธุ์เชียงแสน <laughs> พันธุ์ฟรีครับ
มันจะพันไม่เงาวะ
ไม่ใช่ครับ ตั้งแม่ยาวนี่บักแควนครับตั้งดอยหางตั้งอย่างบุญนะ บักแควนมีชื่อเสียงบักแควนที่เขาใส่แก้กะ
เหรอ
บักแควนหอมเหมาะครับ แต่ตั้ง เชียงแสนนี่
มีอย่างดีครับตั้งไม่เงา
สวนยางพารานะ
ส่วนยางพารานักครับ
ยางพาราเนาะ <laughs> เอาอะ สักขาแล้ว วันนี้มารบกวนบ้าน พานแดงเนาะ ทำอะไรก็ว่าจะหายในป่ามันแบบมีไฟครับ
เป็นชาแนลน้องใหม่เนาะกำลังไต่เต้าอยู่นะครับอยากจะนำเสนอ
ครับ แม่นครับแม่น ผมกินบ้านๆเนาะ
ครับของกินบ้านๆเฮามาอีกอะ ล้ำแท้ๆครับล้ำ
อันที่ผ่านไปผ่านมาที่รีวิวกันท่านก็ เขาขับรถผ่าน วันนี้ไปทำงานก็ขับรถผ่านเขาก็ไป กินข้าวมันล้ำก็ว่าล้ำ
ถ้าได้ล้ำเนาะถ้าได้ล้ำก็จะแวะกิน
ครับ
ร้านถ้าได้น่าสนใจก็แวะกิน
แม่นครับ
แล้วก็จะ ท่านผู้ชมได้ดูเนาะได้แบบแชร์กันไป
อยู่คนเดียว
แม่นครับก็ช่วงนี้ก็โควิดนะครับช่วยอย่างกันได้ก็ช่วยไปก่อนนะครับ ของเป็นล้ำเขาก็ว่าล้ำนะครับของเป็นบะล้ำเขาว่าล้ำมันก็เป็นไปมันได้นะครับเนาะ
หันใจผู้ประกอบการเนาะ
<coughs> แม่น
เป็นลงทุนได้สูงนะครับก็เลยว่า หันจะได้ล้ำเขาก็ไปช่วยรีวิวให้บ่มีการใช้จ่ายนะครับ
ครับ
สำหรับท่านใดที่ต้องการอยากจะใช้บริการการรีวิวของหมูเฮานะครับอาจจะบ้านๆนะครับแต่ว่า
ครับ
ง่ายด้วยใจครับง่ายด้วยใจ มีการใช้จ่ายเลยนะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ
แต่ก่อนจะติดต่อครับถ้าเนี่ยผมกินล้ำก็ถึงผมถึงว่าล้ำนะครับ เหมาะ แต่
กำลังดีเลยเนาะบอกพอเพชรบอกพอเพชร อันนี้ฝีมือของอเล็กโบใหญ่นะครับการโขกน้ำพริกเมื่อกี้นะ รสชาติเป็นกลางแล้วก็ มันเสียอย่างเดียวเนาะ ห่อนไปหน่อยกินยาก
แม่น แม่น
หนังเนาะ เดี๋ยวเขาเอาเผาไปแกมาหอม
มัน หอมครับมันหอม เขาเรียกว่า
มาแล้วเหรอ เลยเหรอ
จะให้ตอนคั่วน้ำมันแล้วครับ
ไปเอาตังค์หมดเลยอยู่ตังค์ไหนวะเรา
มันต้องไปเกี่ยวน้ำมันทำครับ
เจ้าเขามาตอนอ่ะ
สูตรของไอ้เล็กเนาะ
ผมไปเอาตังค์อยู่
ของคนอื่นเขาก็บอกหัวครับ ว่าเป็นเนี่ยอะไรแต่ของไอ้เล็กเป็นเอาไปคั่วน้ำมันกำ คั่วน้ำมันครับ หอมขาว มันก็เลยออกมาหอมครับ เหมาะครับเหมาะเลยครับ
เสียงหนังมันตัวครับ ช่วยกันอนุรักษ์ครับของกินบ้านเฮาตั้งเหนือเนาะยำกบนะครับ
น้ำกบ
หลายท่านก็เนี่ยแก้มเราเนาะ
แม่นใส่
หลายท่านก็กินกับข้าวก็ได้ครับเป็นกับแก้มก็ได้ครับอันนี้บายึดติด แล้วแต่ครับกินบ่ได้ก็ได้ครับลำครับ
กินกับข้าวล้ำนะครับทำกับแกมอร่อยนะครับ ก็มันก็บ่ได้ทำยากอะไรอย่างมากมายครับก็มีแค่เครื่องบ่กี่อย่างนะครับ อันนี้ผมขอ ตักให้ FC กำท่ายเลยแล้วกันครับ วันนี้อิ่มละเนาะ เอาอย่างนี้เอาขาหน้าบอก
ขาหน้า
เมา เนี่ย
เดี๋ยว การอิ่มละผมก็จะอิ่มแล้วผมนั่งไปกู้มนะครับเดี๋ยว จะว่าละกันอิ่ม
อันกะ
เนาะ
อ่ะสุดท้ายนี่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสั่นกระดิ่งนะครับแล้วกดติดตามนะครับช่องน้องใหม่นะครับวันบ้านๆนะครับ ก็อยากจะ เผยแพร่นะครับอาหารพื้นเมืองนะครับ อ่ะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
มหาชนคนไทย BAANBAAN พอเสร็จจากงานก็สังสรรค์เฮฮา หาของกินของใช้ตามป่าตามแรงศรัทธา